สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ พลังงานไพ่วันนี้แล้วแต่หน้าไพ่เลย แต่มันบ่งบอกได้ว่าเป็นพลังงานของคนทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะโดดเด่น หรือไม่ก็เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูง เป็นหัวหน้า เป็น ข้าราชการที่มีระดับสูง เป็นนักธุรเจ้าของธุรกิจมีบริวาร ซึ่งเห็นเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยอมแพ้กับอุปสรรคอะไรใด ๆ ชีวิตเขาต้องการความเป็นผู้นำและมีความมุ่งมั่น ถ้าจะทำอะไรแล้วสิ่งนั้นจะต้องเป็นผลสำเร็จ ก่อนหน้านั้นพวกคุณน่าจะจบกันไปแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะง้อใครด้วยนะ แต่ในอารมณ์ณตอนนี้ในมาดด้วยฟอร์มด้วยอีโก้ ด้วยหน้าที่การงานด้วยบุคลิกของเขาที่เขาไม่ค่อยไม่ง้อใครอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ยอม เหมือนจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครอ่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่าในการที่พวกคุณได้จบกันไปแล้ว ได้นิ่งกันไปแล้ว น่าจะทำให้การเสียความรู้สึกก่อนหน้านั้น ทุกอย่างมันเป็นน่าจะจบกันไปแล้วจากพลังงานไพ่หน้านี้นะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้ คิดหาวิธีการว่าจะเข้ามาหาคุณยังไง คิดถึง บอกได้เลยว่าคิดถึงเขาค่อนข้างที่จะกังวลใจ อยากจะกลับมาพยายามกับความรักครั้งนี้ใหม่ แต่มันเป็นฟีลอารมณ์ที่ไม่กล้า รู้สึกว่าคุณก็น่าจะนิ่งเงียบไป เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แล้วก็บอกได้เลย เขาเก็บความรู้สึกสุดๆมาโดยตลอด คิดถึง แต่ก็ไม่ได้แสดงออก แต่ก็มีฟีลอยากเอาชนะอยู่ตรงนั้นด้วย พลังงานหน้าไพ่มัน บ่งบอกได้เลยว่า คนคนนี้ยังอยากกลับมา คุณน่าจะเป็นคนที่ มีบุคลิกที่น่ารัก มีออร่า เป็นคนที่สง่าในตัวเอง ตอนนี้คุณก็น่าจะนิ่งเงียบ เขาอยากเข้าหาคุณมากเลยนะคะ คนคนนี้ คุณน่าจะเงียบใส่เขาละ คุณน่าจะ ไม่ได้อยากจะอะไรกับเขาแล้วที่ผ่านมาคุณน่าจะนิ่งเงียบ ไม่ได้คิดจะไปง้อหรืออะไร ก่อนหน้านั้นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาวุ่นวายใจค่ะ วุ่นวายใจในความเงียบของคุณ อยากเข้าหาก็ไม่รู้จะเข้าหายังไง เป็นฟีลอารมณ์ที่ ใจเขาตอนนี้ชัดเจนมากว่า เขาอยากเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณ ยังรักคุณอยู่ ยังอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่การกลับเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เก่งทุกเรื่องนะ พอเรื่องจะง้อกลับไม่ใช่เรื่องที่เขาถนัดเอาซะเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาจะวางแผนยังไง ที่จะเข้ามาหาคุณโดยที่เขาไม่เสียหน้า แต่แน่นอน เขากลัวคุณจะเมินเฉยใส่เขา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่า เขาทำใจไม่ได้นะ ถ้าคุณโดนปฏิเสธ โดนเมินเฉยใส่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกเป็น feel ที่ ไม่ได้กล้าเรื่องอื่นเก่งทุกเรื่องการง้อไม่ใช่งานถนัดของเขาเลยนะคะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าอารมณ์ของเขามันก็เปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นเขาน่าจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานด้วยอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบ วางมาดวางฟอร์มวางอะไรแต่อารมณ์ตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิม เขาพยายามที่จะ balance ความรู้สึกตัวเองและอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มันดีขึ้น เขาอยากกลับมาหาคุณ ก่อนหน้านั้นอาจจะคิดว่าไม่ได้คิดว่าจะมาง้อ แต่ว่าคุณก็ไม่เหมือนเดิม คุณก็น่าจะนิ่งเงียบใส่เขา มากๆ แล้วมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาแอบเชื่อได้เลยนะคะ เขาน่าจะแอบเฝ้ามองแอบชื่นชมคุณอยู่ แต่ก็เลือกที่จะไม่พูดอะไร เขายังมีความมั่นคงกับคุณ มากๆ นึกถึงแต่สิ่งดีๆ ค่ะ สิ่งเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกัน เคยใช้ชีวิตด้วยกัน มันเป็นความรู้สึกที่คุณเป็นคนที่เติมเต็ม มีความอบอุ่น มีความมั่นคง เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันมั่นคงทางด้านจิตใจ ด้านความรู้สึก ไม่ว่าจะด้วยสถานะการเงินหรืออะไรใด ๆ รู้สึกว่าการมีคุณแล้วมันรู้สึกอบอุ่น มากๆ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูแลห่วงใยใส่ใจเติมเต็มเขามากๆ ในณวันนั้นนะคะ เนี่ยเขายังอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยอะพลังงานหน้าไพ่คนคนนี้นะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้คุณคิดกับเขายังไงนะคะ อารมณ์ตอนนี้นะ เพราะคุณนิ่งใส่เขามากเลยอะ คุณมองว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณตอนนี้ใจของคุณไม่อยากจะเปิดใจให้กับเขาแล้วคุณเสียความรู้สึก ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง จนบางครั้งความรักก็คือไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรใด ๆ อาจจะเป็นการแค่แอบคบแอบคุยหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ทำให้ไม่มีความชัดเจนอยู่ตรงนั้นทำให้คุณต้องเสียความรู้สึก มันมีแต่เป็นคนที่พยายามกับความรักครั้งนี้ก็ได้เมื่อก่อนและอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาจะกลับเข้ามา คุณไม่อยากจะเปิดใจ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมกับความรักครั้งนี้สำหรับเขาแล้วบางพลังงานคุณบล็อกเขาเลยนะคะ คุณไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยด้วย เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ชอบควบคุม คุณ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด การที่มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองก็ได้บางพลังงานนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อยู่กับคนที่มีอีโก้ มีมาดมีฟอร์มที่สูง เป็นคนที่มั่น มั่นใจในตัวเองเกินไปบางครั้งก็เหมือนกับเขาก็ไม่ได้หันมามองความสำคัญของเรา แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เขาเห็นสิ่งดีๆของคุณในวันนี้ แต่คุณเองที่ไม่ได้เปิดใจ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่ผ่านมา เพราะว่าความพยายามของคุณมันดูคนคนนี้ไม่เคยหันมามองสิ่งดีๆที่คุณทำเลย น่าจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณนะ ดูซิว่าระหว่างคุณกับเขาผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงกับคนที่มีมาดมีฟอร์มนะคะ จะกล้าเข้าหาคุณไหม โอ้โห คิดเยอะเลยค่ะ งานนี้ฟุ้งเลยอะ เข้าหาแน่นอนค่ะ เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งละ แต่คนคนนี้เชื่อได้เลยว่าฉลาด การเข้าหาของเขามันต้องเป็นการเข้าหาที่มีชั้นเชิง เนี่ย เห็นไหม เป็นคนที่ไม่ค่อยจะง้อคนจริงๆด้วย เขาน่าจะมีความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินในตัวเองมากๆ การวางมาดวางฟอร์มไม่มีคำว่าตกค่ะ การง้อของเขาน่าจะเป็นอะไรที่เป็นเงินไหมคะ เป็นสิ่งของที่มีค่าไหม การที่จะเข้ามาหาคุณนะ เข้ามาด้วยความมั่นคงเหมือนที่คุณเป็นก่อนหน้านั้น คุณเป็นราชินีถือเหรียญ เขาเป็นราชาถือเหรียญ พวกคุณน่าจะมีความเป็นเนื้อคู่ยังไงเขาก็จะต้องเข้าหาคุณ ต่อให้คุณจะนิ่งเงียบใส่เขายังไงก็ตาม เขาก็จะเข้ามาแบบสุขุมนุ่มลึกแบบจู่โจม จู่โจมแบบสุขุมอะค่ะ ต้องมีอะไรมาง้อคุณติดไม้ติดมือมาแน่ๆ มาเปย์คุณ ซื้ออะไรของฝากที่มีค่ามาให้กับคุณ มอบความมั่นคงให้กับคุณ แล้วรู้สึกว่าจะไม่อยากจะช้าแล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่ากลัวคุณมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขากลัวคุณไปมีคนอื่นที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่มากกว่าเขา วันนี้เขาเลยอยากจะเข้ามาถึงแม้ว่าคุณจะมีทางเลือกอื่น หรือถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่ได้เปิดใจยังไงก็ตาม ยังไงเขาก็จะต้องเข้ามาค่ะ เพื่อแสดงความมั่นคงความจริงใจกับความรักครั้งนี้ เขาบอกว่าเขารักคุณและคุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขาข้างหน้าของเขา และเขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา แล้ววันนี้เขาอยากบอกว่าเขารักคุณค่ะ แล้วเขารู้สึกเสียใจขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาถ้าเขาทำอะไรผิดนะคะ นี่คือพลังงานของใครก็ไม่ทราบละที่เข้ามาอยู่ในตรงนี้เราอ่านไปเป็นพลังงานไพ่โดยรวม ถ้ามันไม่ตรงก็ขอให้มันเป็นนิทานสนุกๆของคุณไปนะคะ ในการอ่านไพ่เปิดไพ่ก็ขอให้มันเป็นเรื่องสนุกกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกับช่อง Money Gold Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ